อาจารย์ครับ ของฮาเล่ไปไปหาหมอโรงโรงพยาบาลใดครับ
อ่า คุณยายหน่อยพาน้องไปหาหมออยู่โรงบาลกุดชุมค่ะ
อืม
หมอนั่นเพิ่นก็เอกซเรย์เบิ่ง
ครับ
แล้วคุณยายหน่อยก็เอาแผ่นเอกซเรย์มาเบิ่งขาน้องก็หักเป็นสองท่อน เป็น เป็นปากฉลามแหลมขึ้นกับแหลมลง
ครับ
พอเข้าเฝือกแล้วแล้ว หมอก็เลยส่งแผ่นส่งออนไลน์กันไปทาง ทางเลิงเนาะค่ะ
ไปโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช
ค่ะ
อ๋อ
อั่น เพิ่นก็เลยนัดไปวันที่ วันที่สิบเจ็ดค่ะ
อืม
ไป ไปให้หมอเบิ่งอยู่ อั่น อยู่เลิงอีกค่ะ
ครับ
หมอก็เลย อั่น ผ่าเฝือกออก เข้าเฝือกใหม่ค่ะ
อืม
บัดท่านี้พอวันที่สามสิบเอ็ดคุณหมอนัดไปเบิ่งอีก ครูยายก็เลยพาหลานไปเบิ่ง หมอก็เลยว่า อั่น เฝือกมันหลวมอีก ขาก็ยังไม่ติดกันเท่าไหร่
ครับ
คุณหมอว่าก็นัดวันที่สิบสี่ให้ไปผ่าเฝือกออกแล้วก็เข้าเฝือกใหม่
สิบสี่สิงหา
ค่ะ ไม่ใช่สิบสี่กันยา
อืม สิบสี่กันยา
ค่ะ คือยายหน่อยไปวันที่สามสิบเอ็ดสิงหา
อ๋อครับครับครับ
ค่ะ หมอก็นัดให้ผ่าเฝือกแล้วก็เข้าเฝือกใหม่ว่างั้นวันที่สิบสี่ก็จะได้พาเด็กไปอีก
ครับ
ค่ะ
หลัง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 เกิดเหตุแล้วทาง <coughs> ทางผอและลูกลูกชายท่านท่านทำอย่างไรบ้างครับ ได้ไปได้ติดตามอาการของเด็กไหม
ผอ.ก็ไปอยู่วันที่สามสิบเอ็ดก็ไปนะคะ แล้วก็วันที่ วันที่สิบเจ็ดก็ไป
ครับ
ค่ะ
แล้วเด็กเด็กที่โดนโดนโดนอาจารย์ตบหัวแล้วหล่นลงมาเนี่ยยังยังอยู่ที่กุดชุมใช่ไหม
ค่ะ ยังอยู่ค่ะ
ยังอยู่
ค่ะ
เด็ก
ตอนนี้เด็กก็อยู่ที่บ้าน
ครับ
ค่ะ
แกยังเห็นเห็นว่าเด็กจะลาออกนี่เป็นเป็นไงครับ
คือพ่อ ยายหน่อยโทรไปหาพ่อเขา พ่อเขาทราบเรื่อง เด็กน่ะไม่อยากไปโรงเรียน
อืม
พ่อเขาบอกว่าก็อยากจะลาออกนู่นหรอว่างั้น
อืมจะจะจะให้ลูกไปเรียนต่อที่ไหนไปโรงเรียนอื่น
พ่อเด็กว่า ก็คงจะพูดแบบ อ่า ยังไงล่ะ ก็คงจะพูดแบบกระทบทางจิตใจนั่นแหละก็พูดออกไปลอยๆไปประมาณนั้นนะคะ
ครับ อ๋อ
ค่ะ
ชื่อชื่อเด็กเด็กชายอะไร
ชื่อเด็กชายปริยวิทย์ สุรวงศ์ค่ะ
สุรวงศ์
ค่ะ
อายุ
อายุก็เจ็ดปี อยู่ปหนึ่งก็ประมาณเจ็ดปีนี่แหละค่ะ
ครับ แล้วแล้วทางทางผอ.กับลูกชายเนี่ยนัดนัดพูดคุยเจรจากันวันไหนฮะ
ก็วันศุกร์ที่เท่าไหร่นะ
วันที่สิบเอ็ด
ค่ะ ถ้าเป็นวันศุกร์ก็เป็นวันศุกร์ที่สิบเอ็ด
ครับ
ที่ศูนย์ดำรงธรรม ค่ะ
อำเภอกุดชุมเนาะ
ค่ะ
ส่วน พ่อเด็ก พ่อพ่อเด็กชายฮาเล่นี่
ค่ะ
เป็นเป็นไงครับช่วง หลังหลังจากโพสต์แล้ว แก
ก็ คุณยายก็เตือนสติว่า
อ่า
หนึ่งอย่า อย่ามีใจโกรธ อย่ามีใจอาฆาตเคียดแค้น อย่ามีใจพยาบาท เพราะฉะนั้นไม่ต้องทำอะไร
อืม
ให้ให้ดำเนินชีวิตไปแบบปกติเพื่อ
ครับ
รักษาเพื่อจะไม่มีผลเสียเกิดขึ้น กับกับตัวเรา
ครับ
ให้เกิดผลดีกับตัวเรา ยายหน่อยก็สอนเด็กสอนลูกไปแบบนี้ค่ะ
ครับเขาเขาฟังไหม
ฟังค่ะ
ช่วงหลังคือไม่ไม่โพสต์เลย
ไม่ค่ะ
แล้วโดยส่วนตัวอาจารย์หนักใจไหมครับ
ก็ ก็เป็นยังไงล่ะ ในส่วนตัวนี้ก็ ไม่หนักใจค่ะ ไม่หนักใจ
ครับ
ค่ะ แต่ว่ามันมันมีความเครียดบ้างๆที่ว่าลูกหลานหลานขาหักนะ
ครับครับ
ค่ะ
แล้ว
ก็คือยายหน่อยนะไม่ ไม่ อยากเป็นถ้อยเป็นความกับใคร
ครับ
ค่ะ ก็แล้วแต่ เหตุการณ์จะพาเป็นพาไป
ครับ
ค่ะ
ห่วงห่วง ห่วงอนาคต
ก็ ห่วงค่ะ เพราะว่าก็เป็นหลานทุกคนก็ต้องห่วงเด็กอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
การที่ขาหักจะจะทำให้ อนาคตของเด็กนี่สูญเสียโอกาสไหมครับ
คือ คือคือคือหนึ่งยายหน่อยก็ คิดว่าเด็กจะต้องมีความเสี่ยง
ครับ
เนาะมีความเสี่ยงเสี่ยงว่า ขาเด็กอาจจะแพลงไปอย่างนี้ไม่ตรงหรือว่าขาเด็กอาจจะหดสั้น
ครับ
<laughs> หรือยาวไม่เท่ากันไปประมาณนั้นก็ห่วง
ครับ ครับ
ความเสี่ยงตรงนี้ แล้วก็ห่วงเรื่องโอกาส โอกาสที่เด็กจะโตขึ้นไปในภายหน้าว่าเด็กจะ
เป็น
อะไร
รับราชการ
เป็นเป็นเป็นแบบว่า
รับราชการตำรวจทหารจะเป็นอุปสรรคไหม
ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งนะคะเพราะว่าอนาคตมองไม่เห็น ค่ะอนาคตเรามองไม่เห็น เด็กจะเป็น อะไรก็ได้แต่ว่าการใช้ชีวิตของเด็กก็คงจะไม่ปกติ อยู่แล้วล่ะค่ะเพราะว่าขาหัก
ทาง ทางผู้อำนวยการเขต ทราบเรื่องหรือยังครับ
คุณยายหน่อยไม่ได้ไปประสานไม่ได้อะไรเลยค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับผอ.
ขึ้นอยู่กับผอ.ค่ะคือเรื่องนี้ยายหน่อยไม่
คุณย่าคุณย่าน้อง
เทียนทองส่งสุขค่ะ
ไม่นะเงินอะไร
พอดีของหนูมาจากบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดยโสธรของกระทรวงพัฒนาสังคมนะคะ ตามพรบคุ้มครองเด็กก็นี่แหละก็ต้องเพิ่นก็ต้อง
ผิดถูกยายหน่อยก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร
ค่ะ
อย่างห้าเล่คือขาหัก
เพราะว่าผู้ยินตก
ตบแห้งอยู่บ่
ครับ
ผู้ยิ่งตกไผ
ตบหลัง
เออหลาเลยเป็นจังได
แล้วก็ตกเก้าอี้
ไปใส่
เอาตอนนั้นหลานอยู่ไหนลูก ตอนนั้นหลานอยู่ไหน
ตามตามเหตุการณ์นั้นที่คุณยายไปจำลองดู
เบาดีๆอย่าเบาค่อย
อย่าด่าเป็นว่าให้เบาเบาดี
ยืนบนเก้า
คนหูบ่ดีแล้วจำเป็นเดี๋ยวนี้นะสิให้ตลอดเวลาผู้นั้นผู้นี้ถามนี่
ซื่อๆค่ะ
แล้วยืนเล่นหนูก็ได้ลบกระดานมันมาครับ
ก็ค่ะ
หนูไปยืนเห็นหยัง
ยืนหนึ่งซื่อๆค่ะ
แล้วผู้หันมาเห็น เอาเราเมื่อมูอีกคนหนึ่งในอาหน่อยก็จะไปลบ
อยากกินอยากกิน
ก็คือไปยืนเก้าอี้คือกันบ่ลูก
กินบ่
บอก
หนูอยู่กัน
อืมค่ะ
เป็นในมาคนไปยืนทั้งเก้าอี้จะคน สองคนอืม อันนี้คู่ตบในอาร์ตบ่
บ่ค่ะตบได้ผม
อ่า
ตบแล้วหนูล้มบ่
อืมค่ะ
ล้มแล้วมาตกใส่ห้าเล่ห้าเล่นั่งอยู่ข้างล่างสม
เอาบักลาเนาะเก้าอี้เก้าอี้มาบักลายืนอยู่นะเก้าอี้แต่เก้าอี้เก้าอี้มา
บ่ถึงจะขนาดนั้น
บอก
แค่ถามก็พอ
ไปเยี่ยมแต่ยายอยู่โรงพยาบาล
แต่ว่าน้องน้องสิอยู่อีกบ้านหลังนึงนะคะ บ่ได้อยู่ในทะเบียนบ้านหลัง
อยู่โรงพยาบาลจังเลยจ้ะ
น้องไปนอนโรงพยาบาลค่ะแต่ว่าน้องมาพักอยู่บ้าน หมอบอกว่า
วิทยาศาสตร์
คุณครูยายหน่อยไปจำลองเหตุการณ์ ว่าเหตุการณ์เป็นยังไง
หมวกน้าไปหา
ครูยีนสอนวิชาวิทยาศาสตร์
กินได้
ไม่รู้ว่าสอนวิชา
คุณคุณครูสอนวิชาอย่างลูกมือน่ะ
วิทยาวิทยาศาสตร์ครับ
คุณครูพาเรียนอหย่างลูก
เวลาเฮ็ดอีหยังเกี่ยวจังใดตอนนั้น คุณครูคือได้เฮ็ดหล่าหลายืนอยู่
คุณคุณครูเป็นซื้อนายยีนบุญล่าบ่คะ
หยอกกันบ่บักลาน่ะ
ได้ยอมมัน เวลายืนแล้วเก้าอี้อยู่บ่ หลังคุณครูย่างมาคุณครูวางใด
โอ้โห ครูว่าหนึ่งตกหัว
ตกมาละ
เพิ่นเป็นครูอัตราจ้างเหรอแม่
คุณครูคุณครูตกมาละเวลาก็ตกลงมา
เพิ่นเป็นคุณครู